สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยรอคอยนะที่พูดอย่างนี้เนื่องจากว่า ดาวพฤหัสเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วอะไปกุมอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ไปกุมกับดาวเสาร์ที่ภพวินาศต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเสาร์ก็เนิ่นนานเชื่องช้าอึดอัดสูญหายสูญเสียเศร้าโศกเสียใจอะไรประมาณนี้ทุกทนนะคะ คือดาวพฤหัสของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินภพลาภผลของคุณผลประโยชน์ของคุณสิ่งของ มีค่าของคุณไปสถิตอยู่ในเรือนเสาร์ มันย่อมเกิด ในเรื่องของความล่าช้า โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินผลประโยชน์นะคะติดขัดอึดอัดต้องวางแผนต้องประหยัดต้องทำบัญชีค่าใช้จ่ายเพื่อ save cost save ชีวิตตัวเองบางคนอ่ามีลูกค้ามีโปรเจกต์เก็บเงินไม่ได้นะคะให้เครดิตไปแล้วโลกเลื่อนไม่ได้สักทีบางคนดีลงานแล้วนะคะก็ไม่จบอ่าไม่ไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับค่านายหน้าหรือส่วนต่างส่วนแบ่งสักทีบางคนนอกจากยังไม่ได้เงินแล้วยังต้องคอย support คนอื่นแล้วก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินสูญหายสูญเสียต้องซ่อมแซมนะเพราะไปสถิตอยู่ในภพวินาศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ดาวพฤหัส จะโยกย้ายจากภพวินาศไปกุมกับไปกุมอยู่ในรักคุณนะคะซึ่งตามตำราโหราศาสตร์เขาเรียกลักษณะแบบนี้ว่าดาวพฤหัสกุม อยู่ที่ภพอยู่ที่ลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนรเกณฑ์ซึ่งจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีดวงชะตาที่โดดเด่นมีดวงชะตาที่พิเศษวิเศษพบกับความเจริญรุ่งเรืองต้องเรียกอย่างนี้แต่คุณต้องเข้าใจนะแต่ละปี แต่ละคนแต่ละดวงชะตามีความแตกต่างพื้นฐานดวงชะตาแต่ละคนมีความแตกต่างกันต้องเช็คถึงพื้นฐานดวงของคุณด้วยแต่โดยรวมแล้วดาวเดินแบบนี้นะบอกได้เลยชาวลัคนาราศีกุม ยิ้มหวานแน่นอนจะได้แล้วไม่ได้เดี๋ยวเมษาเนี่ยคุณจะได้รับข้อสรุปคุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนไอ้สิ่งที่รอคอยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินมีหนทางออกมีคนมาช่วยเหลือหรือมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูในขณะเดียวกันก็จะมีช่องทางอะไรใหม่ๆใครที่หยิบงานชิ้นใหญ่ๆงานโปรเจกต์ต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือดีลกับต่างชาติต่างภาษาโอ้โห มันมีหนทางเข้ามาอย่างมากมายนะคะโอ้โหบทที่กลุ่มเนี่ยจะยิ่งใหญ่นะใครจะห้ามได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขอบอกอย่างนี้เนื่องจากว่าดาวลัคนาราศีกุมเนี่ยก็คือดาวราหูณปัจจุบันยังสถิตอยู่ภพพันธุนะบันดาวอังคารเนี่ย นะดาวเจ้าเรือนภพการกระทำและภพสาชะก็ไปสถิตรวมกันช่วงนี้ ต้องพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองชาวกุมเนี่ยเป็นคนที่ มีเหตุและผลนะแต่เป็นคนไม่ชอบเสียเปรียบใครไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้องคุณเป็นคนตรงไปตรงมาซึ่งบางคนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์มันไม่ใช่กุมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เอาเปรียบใครแต่ใครอย่าอย่าได้ล้ำเส้นนะคุยกันไว้แบบไหนต้องได้แบบนั้นคุณให้ใจแค่ไหนอีกฝ่ายก็ต้องให้แบบนั้นอย่าให้คุณรู้สึกผิดใจคุณจะไม่โอเคคุณจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแสดงของอารมณ์ต้องเพลาลงนะมันจะนำมาซึ่งความเสียหายเพราะในเดือนเมษาคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในการที่จะต้องมี connection อะไรใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะทำงานประจำนะคะจะต้องมีเพื่อนร่วมงาน มี มีทีมงานนะคะคุณจะเอาแบบตรงๆเป๊ะๆมันก็ต้องมีศิลปะในการแสดงออกหรือการใช้คำพูดน่าจะดีกว่า หรือบางคนเนี่ยโอ้โหต้องดีลงานชิ้นใหญ่ๆต้องมีโปรเจกต์อาจจะมีแบบ ไม่ถูกต้องอ่าอาจจะต้องเสียผลประโยชน์อะไรบางประการเพื่อให้ได้อะไรบางประการคุณต้องพยายามรับให้ได้หรือพยายามปิดตาข้างเดียวไว้บ้างนะคะคำนึงถึงผลประโยชน์อะไรบางประการน่าจะดีกว่าไหมอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของพวกคุณแต่คุณต้องคิดให้เยอะเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีกุมพยายามหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ ต่อคนหมู่มากก็แล้วกันนะเพราะมันมีเรื่องราวพวกนี้อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาสำหรับคุณแต่ด้านอื่นๆนะภพกระดุมพระของคุณเนี่ยต้นต้นเดือนเนี่ยนะคะดาวพุธก็ดีดาวศุกร์ก็ดีเดี๋ยวมันลุมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดาวอาทิตย์อีกโอ้โห ถ้าจังหวะนี้นะคุณได้ทำงานอะไรใหม่ๆเป็นโปรเจกต์ชิ้นใหญ่โดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเอ่อเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นงานที่จะต้องใช้ทักษะความสามารถจงใช้สติปัญญาความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์คุณอาจจะอยู่ฝ่ายประสานงานเป็นที่ปรึกษาใช้ความรู้ความรอบคอบความถูกต้องความเป็นผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญของคุณเนี่ยแหละแสดงถึงศักยภาพของคุณออกไปหรือบางคนทำกิจการส่วนตัวค้าขายนะคะ ทำไปเลยค่ะ professional บางคนนี่ทำอาหารอร่อยก็ทำให้เต็มที่เอาใจลูกค้าเต็มที่รับรองนะ ยอดปังๆอย่างแน่นอนคนจะนิยมชมชอบคุณอาจจะต้องเสริมในเรื่องของการ take care ดูแลอ่า support ลูกค้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรยอดขายคุณจะแบบ อย่างสวยอะเอาเป็นว่าคู่แข่งสู้คุณไม่ได้นะคะโอ้โหคือดาวมันเกื้อเกื้อหนุนกันดาวพุธดาวศุกร์มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของการบริการดีเยี่ยมนะต้องต้องเน้นมุ่งเน้นในเรื่องของ การบริการถ้าเกิดใครทำงานด้านนี้นะคะ take care ดูแลลูกค้าให้ดีโอ้โหประสบความสำเร็จการเงินก็ดี ผลประโยชน์ต่างๆเริ่มคลี่คลายแล้วกุม ชีวิตจะไม่น่าอิจฉาได้อย่างไงนะคะในลักษณะของดาวพฤหัสโยกย้ายแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องไพ่กันก่อนนะควบคู่กันไป และก็นะคะดวงดาวที่สำคัญอีกดวงนึงดาวเกตไปสถิตอยู่ภพสุภะต่างถิ่นต่างแดนการศึกษา หรือแม้กระทั่งความเจริญนะคะดาวเกตเล็งกับดาวมฤตยูที่สถิตอยู่เดิมแล้วก็ แม่หมอ ว่านะ ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้กับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาหรือเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์อันนี้น่าสนใจลอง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 ศึกษาดูเอาแล้วกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะกระทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาคนนู้นคนนี้คอยแบบ คือคุณจะต้องทำในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเกิดปัญหาต้องคิดถึงคุณจะทำกิจการการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะธุรกิจแบบไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณแสดงศักยภาพของคุณให้โดดเด่นนะคะพฤหัสอยู่ในเรือนคุณอย่างเงี้ยก็คือการแสดงถึงสติปัญญาความสามารถความเชี่ยวชาญเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเดี๋ยวลูกค้าเห็นโอ้โหนิยมชมชอบคุณเข้าไปใหญ่นะคะคุณต้องเป็น professional ให้คนอื่นเขาได้เห็นทักทีนะ เดี๋ยวจะบอกอะไรให้นะคะเดี๋ยวขอวางไพ่ก่อน ครบหรือยังยังนะคะขาดไปหนึ่งใบ ชวนคุยมากนะคะแม่หมอก็จะลืมไพ่เลยนะโอเคสำหรับเดือนเมษายนเนี่ยคุณได้ไพ่ Guide Spirit ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ยังเข้าข้างคุณเลยอะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะโอ้โห Empress เหมือนกันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ชีวิตของคุณมาถึงจุดที่ เพียบพร้อมพร้อมแล้วที่จะพัฒนาที่จะพบกับความสำเร็จ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่าบนโลกใบนี้ถ้าเกิดคุณคิดที่จะทำอะไร มันเป็นไปได้ทุกอย่างมันไม่มีขีดจำกัดหรือข้อจำกัดสำหรับคุณเพราะฉะนั้นคุณเพียบพร้อมไปด้วยศักยภาพความสามารถจงเชื่อมั่นตัวเองแล้วลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะโดยรวมแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนรอบคอบนะจะคิดจับทำอะไรแล้วคิดแล้วคิดอีกนะคะกว่าจะทำจังหวะดีๆมาแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะพลาดจะลงทุนไปแล้วผลตอบรับอะไรไม่ดีก็เนื่องจากว่ามันยังอยู่กับดาวเสาร์อ่ะมันต้องรอคอยมันต้องแบบผิดหวัง ทุกอ่ะ อึดอัดนะคะแต่ดาวมันคลี่คลายแล้วจังหวะนี้คุณได้ไพ่ Empress ด้วยเดือนเมษายนนะคะแปดไม้เท้าเป็นเรื่องของการขยับขยายแล้วนะคะความอุดมสมบูรณ์คุณใช้ความเชี่ยวชาญความชำนาญของคุณเนี่ยแหละนะคะในการลงไม้ลงมือทำอยากทำอะไรทำนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณเองเนี่ยก็ต้องอย่าใจร้อนไปมากนะคะอังคารกับดาวราหูยังกุมอยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้ความใจร้อนความบุบวาบของคุณต้องเบาเบาๆนะช้าๆได้พาเล่มงามนะคะมันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณแต่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยด้วยเหตุและผลมันจะได้ผลดีนะคะแต่อย่างไรก็ดีช่วงนี้บุกป่าฝ่าดงอย่างแน่นอนมีโปรเจกต์มีโครงงานอะไรที่น่าสนใจเนี่ยลุยเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่คุณเลี่ยงไม่ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการ support การดูแลครอบครัวนะคะ ภาระหน้าที่ตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทอดทิ้งไม่ได้ หรือบางทีเนี่ยอาจจะต้องคอยดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่เป็นไรถือว่าได้สร้างบุญสร้างกุศลในลักษณะที่ดาวเกตอยู่ภพสุภะนะคะ บุญกุศลจะหนุนนำให้คุณรุ่งโรจน์นะไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ฮิปโปเพนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุณและในขณะเดียวกันคือผู้เชี่ยวชาญผู้มีความสามารถ เพราะฉะนั้นอย่างที่แม่หมอบอกจะกระทำสิ่งใดจงแสดงถึงความเชี่ยวชาญคุณรู้จริงอยู่แล้ว แต่คุณจะแสดงออกหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะทำให้เต็มที่ทำให้เต็มร้อย ให้คนรอบข้าง ให้คนที่จะมาลงทุนธุรกิจกับคุณ หรือทำงานร่วมกับคุณเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านาย เขาจะเกิดความเมตตา เขาจะเกิดว่าคุณเก่งจริงๆศรัทธาในตัวตนของคุณ ความเจริญก้าวหน้า รายได้การเงินใหม่มารอคอยคุณอยู่แล้ว คุณจะรออะไรก็ทำเลยสิคะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ